สวัสดีครับ พบกับรายการ GMTV นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวม็อบอะไรก็ไม่รู้ฮะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก สังเกตว่าผมมีสองมือนะฮะ เนี่ย ม็อบนี้นะครับอันนึงอะ ผมดูแล้วผมคิดว่ามันเท่ดี เลยผมจะลองเอามารีวิวมั่ง ขุดได้ทีเดียวหมดทุกอย่างเลยอะ โคตรเจ๋งอะ แต่มันจะเสียหลอดอาหารเยอะ ตีได้ทุกอย่างเลยนะฮะ ยกเว้นพวกเบสล็อก พวกกล่องคราฟ ตีไม่ได้ ไปไงขออนุญาตตีของ เนี่ย เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู สองหมัดนะฮะ สองหมัดตายไหมฮะ อันนี้มันไม่ได้ตายเพราะไฟนะฮะ มันตายเพราะหมัด นี่ฮะ เป็นไง เป็นไง โอ้โห โฮมรัน ต้องกินอาหารด้วยนะ ไม่งั้นอยู่ไม่รอด อันนี้ผมโหลดพวกเสกของเพราะ อย่างเงี้ย เผื่อผมจะรีวิวอะไรอย่างงี้ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดู เอาหาย เอาตาย ควายแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธี โหลดคลิปหน้านะฮะ บายครับ